สิบ อันดับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดในโลก ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน โลกของเรามีภัยพิบัติต่างๆมากมาย บางครั้งส่งผลกระทบเพียงแค่เล็กน้อย แต่บางครั้งส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อสภาพแวดล้อมและต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ถึงแม้ในปัจจุบันนี้จะมีการเตือนก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติจากหน่วยงานต่างๆ แต่พอมันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว บางครั้งก็เบากว่าที่คาด แต่บางครั้งก็ร้ายแรงกว่าในคลิปนี้จะนำเสนอภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว พายุไซโคลน หรือน้ำท่วม จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในอดีตสามารถเกิดขึ้นซ้ำได้อีก เราควรจะเตรียมมือกับภัยพิบัติ และเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ เพราะส่วนใหญ่แล้วไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะรู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับตัวเอง นี่คือสิบอันดับภัยพิบัติธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดในโลก อันดับที่สิบได้แก่ แผ่นดินไหวอเลปโป ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด แผ่นดินไหวในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ที่อเลปโป เป็นหนึ่งในแผ่นดินไหวที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ ชื่อของมันถูกนำมาจากเมืองอเลปโปทางตอนเหนือของซีเรียซึ่งมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด ยอดผู้เสียชีวิตโดยประมาณอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ราย และทำให้บ้านเมืองพังทลายราบเป็นหน้ากลอง เกิดขึ้นใต้พื้นดินเมืองอาเลปโปของซีเรีย เมืองนี้ตั้งอยู่บนจุดบรรจบกันของแผ่นเปลือกโลกอาหรับและแอฟริกา ทำให้มีแนวโน้มที่จะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยๆอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่รุนแรงมากกว่าครั้งไหนๆอันดับที่เก้าได้แก่แผ่นดินไหวถังซาน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อเวลาตีสามสี่สิบสองนาที วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เมืองถังซานของจีน ซึ่งเป็นเขตเมืองอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เกิดแผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสาม ริกเตอร์ มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสกว่า สองแสนสี่หมื่น คน แม้ว่าตามรายงานตัวเลขนี้ หลังจากนั้นจะเป็นยอดผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการแต่ผู้เชี่ยวชาญบางคนแย้งว่าตัวเลขนี้ถูกประเมินต่ำเกินไป โดยคาดการณ์การเสียชีวิตมีแนวโน้มว่ามีมากถึง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน คน ตามรายงานระบุว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอาคารต่างๆของถังซาน พังทลายลง และรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนไปถึงกรุงปักกิ่งประเทศจีน ซึ่งอยู่ห่างออกไป หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต้องใช้เวลาหลายปีกว่าที่เมืองถังซานจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อความรุ่งเรืองในอดีต อันดับที่แปดได้แก่แผ่นดินไหวที่อันทิโอกปี ห้ ร้อยยี่สิบหก แผ่นดินไหวอันทิโอกที่เมืองอันทิโอกบริเวณซีเรียและตุรกีในจักรวรรดิไบเซนไทน์ในเดือนพฤษภาคมปี ห้าร้อยยี่สิบหก ช่วงเช้าตรู่ คร่าชีวิตผู้คนไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น คน แผ่นดินไหวทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่ออาคารบ้านเรือน และความเสียหายส่วนใหญ่เป็นผลมาจากไฟที่ลุกลามเป็นเวลาหลายวัน และมีลมพัดรุนแรงที่ซ้ำเติมความเสียหายให้เลวร้ายขึ้นไปอีก ในบันทึกได้อธิบายความรุนแรงของเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าเหมือนมีฝนตกลงมาเป็นลูกไฟ ทำให้ต่อมาส่งผลให้เมืองอันทิโอกกลายเป็นเมืองร้างไปอย่างสิ้นเชิง โดยตามที่มีการบันทึกแผ่นดินไหวมีขนาดโดยประมาณการอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ ริกเตอร์ ที่เกิดบริเวณพื้นผิวของโลก หลังจากเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงในครั้งนี้ ยังมีอัฟเตอร์ช็อคตามมาด้วยในช่วงระยะเวลา สิบแปด เดือนเลยทีเดียวโดยในบางรายงานกล่าวว่าที่มียอดผู้เสียชีวิตสูงขนาดนี้เป็นเพราะช่วงเวลานั้นในเมืองเต็มไปด้วยผู้คนทั้งเจ้าถิ่นและนักท่องเที่ยวที่เฉลิมฉลองของชาวคริสต์ที่ระลึกถึงพระเยซูเสด็จขึ้นสวรรค์นั่นเอง อันดับที่เจ็ดได้แก่แผ่นดินไหวที่ไหหยวนปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แผ่นดินไหวที่ไหหยวนเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่บันทึกในประเทศจีนในศตวรรษที่ ยี่สิบ ด้วยขนาดและความรุนแรงสูงสุด แผ่นดินไหวซึ่งเกิดขึ้นที่มณฑลไหหยวนทางตอนเหนือของจีนตอนกลาง เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ยังได้สั่นสะเทือนจังหวัดก้านชื่อและมณฑลช่านฉีที่อยู่ใกล้เคียงอีกด้วย มีรายงานว่ามีขนาดระดับความรุนแรงอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด ตามมาตราริกเตอร์ อย่างไรก็ตาม จีนอ้างภายหลังว่ามีขนาด แปดจุดห้า ริกเตอร์ โดยจากรายงานเดิมมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สองแสน คน แต่ในปี สองพันสิบ นักแผ่นดินไหววิทยาชาวจีนได้กล่าวว่ามียอดผู้เสียชีวิตอาจสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อย คน ทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงบริเวณกว้างกว่า สองหมื่น ตารางกิโลเมตร อันดับที่หกได้แก่พายุหมุนคอริงกาปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า พายุไซโคลนคอริงกาหรือพายุไซโคลนอินเดียได้พัดขึ้นที่ชายฝั่งที่เมืองค่าคอริงกาบนอ่าวเบงกอลของอินเดียเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า โดยมีพายุมีความรุนแรงมากทำให้เกิดคลื่นสูงถึง สิบสอง เมตร ตามรายงานจากแผนกวิจัยพายุเฮอริเคนมหาสมุทรแอตแลนติกและอุตุนิยมวิทยาระบุว่าไม่สามารถระบุความเร็วลมและประเภทของพายุเฮอริเคนชนิดนี้ได้ เหมือนกับพายุหลายๆลูกที่เกิดก่อนศตวรรษที่ ยี่สิบ ก่อนที่เทคโนโลยีจะก้าวหน้าเหมือนปัจจุบัน พายุครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างกว้างขวาง ทำให้ผู้เสียชีวิตสูงถึง สามแสน คน ทำให้เป็นพายุที่ร้ายแรงที่สุดเป็นอันดับสองของโลก รองจากพายุไซโคลนโบลาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เรือกว่า สองหมื่น ลำถูกทำลาย และบ้านเรือนถูกพังทลายด้วยมวลน้ำทั้งจากแม่น้ำและคลื่นพายุ และสัตว์จำนวนมากก็จมน้ำตายด้วย อันดับที่ ห้า ได้แก่ แผ่นดินไหว haiti ปี สองพันสิบ แผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงขนาด เจ็ดจุดศูนย์ ริกเตอร์ ที่ถล่ม haiti ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเปอร์โตแปรง เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันสิบ ถือเป็นหนึ่งในสามแผ่นดินไหวที่ทำให้เกิดความเสียหายมากที่สุดตลอดกาล แผ่นดินไหวในครั้งนี้มีผู้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวมากถึง สาม ล้านคน รัฐบาล haiti ได้ประเมินว่ามีผู้เสียชีวิตราว สามแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คน บ้านเรือนเสียหายมากกว่า สองแสนห้าหมื่น หลังคาเรือน โดยหลังจากนั้นได้มีการบันทึกว่ามี อาฟเตอร์ช็อค ตามมาอย่างน้อย ห้าสิบสอง ครั้ง อันดับที่สี่ได้แก่ พายุหมุนโบลา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พายุหมุนโบลาเป็นพายุหมุนเขตร้อนมีความเร็วลมสูงสุดของพายุนั้นวัดได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือประมาณ สองร้อยห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้พายุหมุนเทียบเท่ากับพายุเฮอริเคนระดับ สี่ พัดถล่มที่บังคลาเทศเมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ พายุหมุนโบลาทำให้เกิดคลื่นพายุสูงมากกว่า สิบจุดหก เมตร พัดถล่มเข้าสู่แผ่นดินและเกาะต่างๆ ทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างฉับพลันเป็นวงกว้าง ไม่มีการแจ้งเตือนอพยพแต่อย่างใด ทำให้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากประมาณ สามถึงห้า แสนคนและก่อให้เกิดความเสียหายประมาณ แปดสิบหก พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สาม ล้านล้านบาท อันดับที่สามได้แก่แผ่นดินไหวซ่านซีปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในมณฑลซ่านซีทางตอนเหนือของจีน เชื่อว่าเป็นแผ่นดินไหวที่อันตรายที่สุดที่เคยบันทึกไว้ เกิดขึ้นในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อของแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่เจี้ยจิงมีผู้เสียชีวิตประมาณ แปดแสนสามหมื่น คน นักธรณีฟิสิกส์ในปัจจุบันได้ประเมินความรุนแรงของแผ่นดินไหวครั้งนี้ไว้ที่ แปดจุดศูนย์ ริกเตอร์ พงศาวดารได้บันทึกว่าแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนกว่า ยี่สิบหก ครั้ง กินเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่มันทำให้ภูเขาถล่มราบเป็นหน้ากลอง เปลี่ยนเส้นทางของแม่น้ำ ทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่และไฟลุกไหม้เป็นเวลาหลายวันการนับจำนวนผู้เสียชีวิตมักจะไม่แน่ชัดหลังจากเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนศตวรรษที่ ยี่สิบ แต่ภัยพิบัติครั้งนี้ถือว่าร้ายแรงที่สุดตลอดกาล อันดับที่สองได้แก่ น้ำท่วมแม่น้ำเหลืองในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด เกิดน้ำท่วมที่แม่น้ำฮวงโห มณฑลเหอหนานที่เมืองชิงของจีน ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศจีน เกิดขึ้นในเดือนกันยายนในปี หนึ่งพั พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด และคร่าชีวิตผู้คนไปอย่างน้อย เก้าแสนสามหมื่น คน อีกทั้งประชาชนกว่า สอง ล้านคนไร้ที่อยู่อาศัย เป็นอุทกภัยที่ร้ายแรงที่สุดในประเทศจีน และเป็นหนึ่งในภัยพิบัติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนจากจำนวนผู้เสียชีวิตอีกด้วยเกิดขึ้นจากการที่เกิดฝนตกหนักหลายวันติดต่อกัน เหตุการณ์น้ำท่วมมันไม่ได้จบเพียงแค่นั้น เพราะมีผู้เสียชีวิตเกือบ สี่ ล้านคนจากเหตุการณ์น้ำท่วมอีกสองครั้งภายหลังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด และเกือบ หนึ่ง ล้านคนเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด อันดับที่หนึ่งได้แก่ น้ำท่วมแม่น้ำแยงซีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ปริมาณน้ำฝนที่ตกหนักในภาคกลางของจีนในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลก นั่นคือน้ำท่วมทางตอนกลางของประเทศจีน เปลี่ยนแม่น้ำแยงซีให้กลายเป็นทะเลสาบขนาดยักษ์ โดยส่งผลกระทบอย่างมากต่อหัวเมืองใหญ่ๆ เช่น อู่ฮั่น หนานจิง รัฐบาลจีนได้ระบุจำนวนผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สอง ล้านคน แต่หน่วยงานอื่นๆภายนอกได้กล่าวว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตมากถึง สามจุดเจ็ด ล้านคน จบกันไปแล้วกับคลิปจัดอันดับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เลวร้ายที่สุดในโลก ที่จริงแล้วไม่ว่าจะเกิดขึ้นครั้งไหนๆ แม้จะขนาดใหญ่หรือขนาดเล็ก ขึ้นชื่อว่าภัยพิบัติจากธรรมชาติก็น่ากลัวทุกอย่าง เพราะมนุษย์เรานั้นไม่สามารถต่อกรกับภัยธรรมชาติได้เลย ได้แต่รับมือและป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายมากนัก หากได้รับการเตือนจากหน่วยงานต่างๆแล้ว ขอให้ทุกคนจงให้ความใส่ใจ แม้ว่าคำเตือนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ อย่างน้อยเราก็ได้เตรียมรับมือไว้แล้ว จากการเสียหายมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะลดเหลือเพียงเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ซึ่งเมื่อเทียบกับชีวิตของเราทั้งชีวิต ต่อให้มีโอกาสรอดเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่ามากมายมหาศาลแล้ว
Never break, always fight.